สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 4 มกราคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อ 19 ถึงข้อ 20 พระคำได้กล่าวไว้ว่า เรารู้ว่า ธรรมบัญญัติทุกข้อที่ได้กล่าวนั้น ได้กล่าวแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเพื่อปิดปากทุกคนและเพื่อให้มนุษย์ทุกคนในโลกอยู่ใต้ธรรม การพิพากษาของพระเจ้า เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด เป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติ ตามธรรมบัญญัติได้ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จัก บาปได้เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าได้มาย้ำเตือน แล้วก็ส่งพระเยซูคริสต์ มาเพื่อที่จะ ทำให้การที่แผนการของพระเจ้านี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ เราไม่ได้ ทำตามบัญญัติเพื่อที่จะรอดจากบาป แต่เราทำตามธรรมบัญญัติ เพื่อที่จะให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วก็ธรรมบัญญัติไม่สามารถที่จะ คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าทุกทุกคน เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วเป็นคนบาป แล้วก็โดยพระคุณของพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ที่มาไถ่บาปของเราที่บนกางเขนเพื่อให้เราพ้นจาก อาชญากรรมทุกอย่าง เราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วทุกบททุกตอนล้วนแล้วที่มาจากการดลใจที่มาจากพระเจ้า วันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาชำระชีวิตของข้าพระองค์ให้สะอาดให้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกยังมีความผิดบาปหลงเหลืออยู่ ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างลูก โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำหน้าลูกทุกย่างก้าวไม่ว่าลูกจะทำสิ่งไหนไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้งาน พันธกิจของพระเจ้าหรือการทำธุรกิจการค้าหรือทำงาน ทุกอย่างของพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงเจิมชีวิตของข้าพระองค์ไว้ และก็ขอเชื่อวางใจในพระองค์ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน